สวัสดีครับทุกๆคน คลิปนี้ก็ถ่ายขึ้นมาสดๆร้อนๆเลยนะครับ เพิ่งทราบข่าวมาเมื่อกี้นะครับ เวลายังผ่านมาไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเลยนะครับ ข่าวที่ผมทราบมาก็คือเหมือนเป็นผมยอมรับตรงๆเลยนะว่าอาจจะเป็นข่าวร้ายสำหรับผมสักหน่อย คือแม่ผมจะมาอยู่กับผมจะมาอยู่ด้วยกันที่กรุงเทพอีกแล้วครับ อีก2สัปดาห์ คือเพิ่งกลับไปยังไม่ถึง1เดือนเลยครับ แล้วเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเองมั้งกลับไปได้ประมาณ3สัปดาห์มั้ง แล้วเมื่อสัปดาห์ที่แล้วอ่ะ ผมเพิ่งดุย่าเพิ่งวากย่าไปเรื่อง ที่ว่า มาหาหมอเราไม่บอก เพราะว่าตัวผมอ่ะ ผมยอมรับว่าผมเป็นคน introvert เป็นคนแบบค่อนข้างเก็บตัวอยากอยู่คนเดียวอ่ะ แต่แบบ ไม่ค่อยได้อยู่บ้านคนเดียวไงเพราะต้องอยู่บ้านกับพ่อและน้องชายอ่ะ ก็อาจจะมีเวลาอยู่บ้านคนเดียวแบบระหว่างวันแบบเนี้ย ประมาณวันละ3-4ชั่วโมงก็ยังดีอ่ะ นั่นแหละ แต่เพิ่งมาทราบข่าว พ่อเพิ่งแชทมาบอกตอนประมาณบ่ายโมงตรงเลย มาบอกว่า ฟุก พ่อกลับกรุงเทพกับแม่นะเย็นนี้ ผมก็เลยถามว่าแม่มาอยู่ด้วยอีกแล้วเหรอ มาอยู่นานไหม พ่อก็บอกว่าประมาณ2สัปดาห์ ก็คือประมาณนั้นแหละครับ เพราะว่าพ่อผมอ่ะจะไปต่างจังหวัด เหมือนกับไปหาแม่ผมไปหาแม่ผมมาไปหาเมียเขาทุกๆ2สัปดาห์ ก็คือจะมาอยู่กับผมด้วยอีก2สัปดาห์ครับ ยังผ่านไปไม่ถึงเดือนแม่กลับมาอีกแล้วครับ ขาดความเป็นส่วนตัวอีกแล้ว ไม่ได้เป็นส่วนตัวอีกแล้ว อย่างเซ็งเลยครับ ก็ วันนี้เป็นวันที่8พอดีมั้ง8สงสัยแม่อยากมาอวยพรวันเกิดเราพอดีละมั้ง วันเกิดผมเกิดวันที่21ตุลาคมนะ วันที่21ตุลาคมนี้อายุผมจะครบ24ปีพอดีลืมอายุตัวเองซะแล้ว วันที่21ตุลาคมนี้อายุผมจะครบ24ปีพอดีนะครับ24ปีบริบูรณ์ สงสัยแม่ผมอยากมา อยู่กับผมมาอวยพรวันเกิดให้ผมอยากอยู่กับลูกในวันเกิดมั้ง ก็คิดว่าน่าจะใช่แหละ เพราะวันนี้มันวันที่8อ่ะ ถ้าบวกไปอีกประมาณ14วันนะ8บวก14เป็นเท่าไหร่วะ8 18 22แม่ผมก็จะน่าจะกลับประมาณวันที่ น่าจะกลับวันเกิดผมพอดีอ่ะ หรืออาจจะกลับหลังจากวันเกิดผมอะคือกลับวันที่22แหละ ก็คือวันเกิดผมมัน ขอดูก่อนนะครับ วันที่21ตุลาคม ของปีนี้21ตุลาตรงกับวันศุกร์ครับ คาดว่าแม่น่าจะกลับวันเสาร์ เพราะว่าวันศุกร์เย็นๆมืดๆอ่ะ ก็น่าจะแบบฉลองวันเกิดกินวันเกิดกันก่อน แล้วเดี๋ยวปีเนี้ย ผมวางแผน plan ตัวเองไว้ว่าวันเกิดตัวเองอ่ะผมจะหยุดไม่วิ่งงานเลยครับ เดี๋ยวแล้วตอนนี้ผมก็จะค่อยๆเก็บตังค์ แล้วเดี๋ยวพอถึงวันเกิดตัวเองปุ๊บ ระหว่างวันผมก็ไปเลี้ยงฉลองตัวเองไปอยู่คนเดียวไปข้างนอกไปเที่ยวตามที่ต่างๆที่นู่นที่นี่ที่นั่นแล้วเดี๋ยวตอนเย็นก็จะซื้อของกินแบบชุดใหญ่กลับไปกินกับครอบครัวครับเหมือน เลี้ยงแม่ในวันเกิดตัวเองแล้วก็เลี้ยงส่งท้ายแม่ครับเพราะคาดว่าแม่น่าจะกลับ วันถัดไปพอดีซึ่งเป็นวันเสาร์ก็คือวันที่22ตุลาคม คาดว่าพ่อน่าจะไปทำ OT ก่อนครึ่งวันเช้าครับ แล้วตอนบ่ายค่อยไปส่งแม่หรืออาจจะไปทำงานทั้งวันครับแล้วตอนเย็นวันเสาร์ค่อยกลับไปส่งแม่ที่ระยอง ก็ ไม่มีอะไรครับคลิปนี้แค่มา พูดเฉยๆครับเป็นคลิปบ่นเป็นคลิป vlog คลิปบ่นเฉยๆครับ ก็ ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะครับยอมรับว่าคลิปนี้มันอาจจะไม่มีประโยชน์หรอกอาจจะกึ่งแบบเอ้ยเหมือนไอ้ฟุกไอ้เบลมึงเป็นเด็กเนรคุณหรือเปล่ารังเกียจพ่อแม่เหรอ ไม่ได้รังเกียจครับคือถ้าผมคิดถึงอ่ะผมจะขับรถไปหาเองถึงที่เลยครับถ้าผมคิดถึงย่าผมจะไปหาย่าที่บางพลีสมุทรปราการเองเลยหรือถ้าผมคิดถึงแม่ ผมจะขับรถไปหาแม่ที่ระยองเองเลยครับ ตำบลมาบยางพรอำเภอปลวกแดงนะครับเนี่ยผมก็มีรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยครับเนี่ย รถมอเตอร์ไซค์ผมมีรถครับผมขับรถไปหาเองได้ ถ้าผมคิดถึงใครผมไปหาเองครับ แต่พอแบบเนี่ยทุกคนไม่ต้องมาหาผมถึงบ้านหรอกคือผมอยากมีความเป็นส่วนตัวอยากอยู่คนเดียว ก็ คลิปนี้พูดแค่นี้แหละครับเพราะมันไม่มีอะไรจะพูดแล้วแล้วเดี๋ยวถ้ายิ่งพูดเยอะมันก็จะยิ่งนอกเรื่อง ก็คลิปนี้ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับถึงมันจะไม่เป็นประโยชน์ก็เถอะแต่ฝากกดหน่อยนะครับ หรือถ้าเกิด ว่าไม่อยากกดไลค์กดแชร์ก็ ฝากปั๊มยอดวิวให้ผมก็ได้แล้วก็กดติดตามช่องผมด้วยนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับกดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งข้างๆปุ่ม Subscribe นะครับผม ข้างๆปุ่มติดตามอ่ะเวลาผมลงคลิปมันจะได้แจ้งเตือนนะครับเราจะได้เข้ามาดูคลิปเป็นคนแรกๆเลยนะครับ ก็คลิปนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย